พรรคเพื่อไทยระบุนะคะข้อเรียกร้องของนายอภิสิทธิ์นั้นไม่ต่างจากม็อบประชาธิปัตย์และแนะนำให้นายสุเทพนั้นเลิกทุบหม้อข้าวคนทั้งประเทศพร้อมทวงถามจุดยืนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะว่ายืนข้างประชาธิปไตยหรือเผด็จการกันแน่ หลังจากหลายภาคส่วนออกมาแสดงความผิดหวังต่อข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ล่าสุดนะคะนายพิชัยนริพพันธ์คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ที่ผ่านมาเคยเตือนทั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณและม็อบประชาธิปัตย์ว่าอย่าทุบหม้อข้าวของคนทั้งประเทศสุดท้ายก็เป็นความจริงเพราะความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนทนไม่ได้แล้วเพราะข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์ไม่ต่างจากข้อเรียกร้องของม็อบประชาธิปัตย์ที่ไม่มีกฎหมายรองรับพอหลายฝ่ายไม่ยอมรับพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาบอกว่าจะเกิดความวุ่นวายการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะอีกจึงไม่แน่ใจว่าเป็นข้อเสนอหรือคำข่มขู่กันแน่ นายสุเทพและม็อบประชาธิปัตย์ควรหยุด ทุบหม้อข้าวของคนทั้งประเทศได้แล้วเพราะสร้างความเดือดร้อนมามากแล้วผู้ชุมนุมเองก็ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจไปด้วย นายพิชัยกล่าวอีกว่าอยากฝากไปถึงนายกรจาติกวณิชที่พูดว่าอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ว่าต่อสู้กับเผด็จการทุกรูปแบบนั้นขณะนี้นายกรมองเห็นหรือไม่ว่าแกนนำของม็อบที่เป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดกำลังเรียกร้องระบอบเผด็จการอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนอุดมการณ์หรือสมาชิกพรรคอยากได้อำนาจจนเสียสติไปกันแน่ หากพรรคประชาธิปัตย์ต่อต้านเผด็จการและหวังดีกับประเทศจริงควรลงเลือกตั้งเพื่อให้ประเทศเดินหน้าได้ ด้านนายนพดลปัทมะกรรมการกิจการพรรคเพื่อไทยค่ะได้ย้ำว่าข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์จะพาประเทศเดินฝ่าพงหนามซึ่งทางออกที่ไม่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญและไม่ทำลายหลักการประชาธิปไตยคือข้อเสนอกุญแจ5ดอกหาทางออกประเทศที่เคยนำเสนอไปแล้ว เพราะเป็นข้อเสนอที่ไม่แช่แข็งรัฐธรรมนูญและกฎหมายไม่เว้นวรรคการเลือกตั้งไม่ลำเอียงเข้าข้างคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งและเป็นประชาธิปไตยที่สุดเพราะให้ประชาชนทั้งประเทศร่วมกันหาทางออกด้วยการเลือกตั้ง